คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ใครที่ชื่นชม การมีอยู่ของคุณในชีวิตเขา เอามาดูเป็นยังไงบ้าง คุณกับเขาอาจจะเคยแบบมีช่วงเวลาที่ดีต่อกันมากมาย บางคนก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือเป็นคนรักกันมาก่อน หรือคุณอาจจะเป็นคนรักที่มีแบบมีฟีลของความเป็นเพื่อนนะคะ ใครบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง friendly เข้ากับคนง่าย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เช่นกันนะคะ มีคนที่ค่อนข้าง ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองในนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ ใครบางคนอาจจะเคยเจอความรักที่ไม่น่ารักมาก่อน หรือ คุณอาจจะเคยบาดเจ็บเพราะเขา หรือเขาอาจจะเคยเจอรักไม่น่ารักมา หรือเคยมีประเด็นฝังใจอะไรก็ตามนะคะ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะคะ ศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างมีความฉลาดนะคะ แต่ไม่ชอบแสดงออก นะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบว่า รู้นะคะ แต่ไม่ชอบแสดงออก คือเป็นคนที่ดูแบบมีของอะไม่ได้แบบอวดฉลาดพร่ำเพรื่อนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่า เวลาไหนควรฉลาด เวลาไหนไม่ควรฉลาดเลยนะ คือไม่จำเป็นต้องฉลาดเสมอไป คือ อาจจะแบบบางมุมก็อาจขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะ ในการที่เจอ เช่น บางจุดเวลานี้ไม่ใช่แบบจังหวะมาโชว์พาว อาจจะต้องนิ่งเป็น ไม่ฉลาดเป็นบ้างอะไรก็ประมาณนี้นะคะ แต่ในความที่ว่า ทำเหมือนไม่ฉลาด แต่จริงๆรู้ไงว่า กับสถานการณ์ไหนกับใครควรจะวางตัวยังไงนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ เป็นคนที่อ่อนนอกแข็งใน เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆลึกๆอะค่ะ บางคนอาจจะดูแบบ เปราะบาง แต่ข้างในนี่คือแบบ อย่างกับ เป็นเพชรน่ะเพชรนี่คือค่อนข้างแข็งใช่ไหม แข็งมาก เพชรจะเจียระไนได้ก็คือต้องเพชรด้วย คือถึงแม้ว่าภายนอกเนี่ยจะดูแบบ เปราะบางสำหรับบางคนนะคะ แต่มีความแข็งเข้มแข็งในนั้นนะคะ แล้วค่อนข้างเป็นคนที่แกร่งนะคะ บางคนก็ลุคภายนอกก็อาจจะดูออกว่าเป็นคนแข็งแกร่ง แต่บางคนน่ะดูไม่ออกแต่ข้างในอะนะคะ ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเนาะ อีกในหนึ่งนะคะ มีใครบางคนในนี้ที่อาจจะค่อนข้าง เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกันนะคะ ยอม บางคนก็ยอมหักไม่ยอมงอด้วยนะ แบบมีความทะนงตนค่อนข้างสูงมาก ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นคนที่ยอม แต่จริงๆแล้วไม่ยอมก็มีค่ะ เนาะ คุณกับเขาอาจจะมีใครสักคนที่ตอนนี้โฟกัสในเรื่องของ การงานความสำเร็จนะคะ การเงินนะคะ ที่มั่นคงมั่งคั่งอยู่ในนี้ หรือคุณกับเขาเคยมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกันนะคะ เคยเป็นอะไรที่แบบมาเติมเต็มให้แก่กันและกัน แล้วก็ถ้าช่วงนี้นะคะ ไม่ได้เจอกันใกล้ๆ เขารู้สึกว่าช่วงนี้คุณดูมีน้ำมีนวลคุณดูอิ่มเอิบ คุณดูเต็มไปด้วยความสุขนะคะ จนเขาแบบ ยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ส่วนร่วมในความสุขของคุณหรืออยากจะมาอยู่ใกล้คุณนั่นเองเนาะ ใครบางคนอาจจะเคยช่วยเหลือกันมาก่อน หรือ คุณกับเขาอาจจะเจอกันในวันที่ใครบางคนสะดุดและมันมีการฉุดขึ้นมา เช่นเขาอาจจะ เปราะบางมา หรือคุณอาจจะเปราะบางมา แล้วมันมีการ support มันมีการดูแลหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกัน หรือใครในนี้อาจจะเป็นคนที่ใจดี น่ารัก อ่อนโยน ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และสิ่งนี้ถ้าเป็นตัวคุณเนี่ย สิ่งนี้คือทำให้เขารู้สึกว่าเขาดีใจนะ เขาชื่นชมในการที่มีคุณ คนที่ซึ่งมีจิตใจงดงามขนาดนี้นะคะ แต่มีใครบางคนในที่นี้ไม่ชอบแสดงความรู้สึกจากใจชอบที่จะเก็บงำซ่อนเร้น อาจจะเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่เก่ง หรือแม้กระทั่งเป็นคนขี้อายด้วยก็เป็นได้ แต่ว่าบางคนอาจจะแอบมองใครสักพักแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะเปิดเผยความในใจให้เธอได้รับรู้นะคะ เป็นคนที่ตอนนี้ไม่ว่าคุณหรือเขาเนี่ยอาจจะโฟกัสกับปัจจุบันมากๆ เพื่อที่จะ มีแผนอนาคตในวันข้างหน้า คือปัจจุบันคือพื้นฐานของอนาคตถูกไหมคะ บางคนอาจจะเคยมีอดีตที่ไม่น่ารัก แต่ไม่ได้ยึดติดกับอดีต อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เรียนรู้เท่านั้นพอ แต่โฟกัสกับปัจจุบันมากกว่านะคะ บางคนคุณอาจจะเคยมีอดีตร่วมกันมา แต่ตอนนี้เหมือนอยากที่จะจับมือกันเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับปัจจุบันนี้แหละ เพื่อที่เราสองคนจะก้าวเดินไปสู่อนาคตในวันข้างหน้าด้วยก็เป็นได้นะคะ ใครบางคนเนี่ยค่อนข้าง นะคะ รักตัวเองมากๆ เติมเต็มตัวเองได้เป็นอย่างดี เพราะเชื่อว่าถ้าเราไม่สามารถรักตัวเองหรือเติมเต็มตัวเองได้ไม่ดี เรา จะไปแบ่งปันอะไรให้กับผู้อื่นได้อย่างไร หรืออีกนัยหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่รักตัวเองได้เป็นอย่างดีดูแลตัวเองและเติมเต็มตัวเองได้ และเขาหรือเธอคนนั้นนะคะได้รับแรงบันดาลใจจากคุณ หรือได้รับอิทธิพลจากคุณด้วยก็เป็นได้เนาะใครบางคนช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลกัน หรือห่างกันอยู่นะคะ แต่ว่ามันมีการที่แบบอยากที่จะมาใกล้มาหานะคะ เพราะรู้สึกเหงาจังเลยเมื่อเธอไม่ได้อยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยนะคะ ด้วยก็เป็นได้ มีคนแอบขี้เหงาในเนี้ยไม่รู้ใคร อาจจะเป็นคุณเวลาที่คิดถึงเขาหรือเขาเวลาที่คิดถึงคุณแล้วรู้สึกว่าไม่อยากจะเหงาอีกต่อไปแล้ว อยากที่จะเดินทางมาหากันจังเลย บางคนอาจจะดีลกับคนต่างประเทศก็ได้นะคะ หรืออยู่ไกลกันต่างประเทศ อาจจะเป็นคนไทยเหมือนกัน แล้วไปอยู่ต่างประเทศ หรือบางคนเจอกันที่ต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะชอบเดินทาง อาจจะไม่ต้องต่างประเทศก็ได้ค่ะนะคะ ในไทยก็ได้ บางคนก็ชอบท่องเที่ยว บางคนทำงานในเรื่องของการเดินทาง หรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยตอนนี้อาจจะอยากชวนคุณไปเที่ยวก็ได้นะ หรือยังอยากที่จะให้คุณกับเขาเนี่ยค่ะ มีการเดินทางไปในความสัมพันธ์ร่วมกันเนาะ ใครบางคนในเนี้ยตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยฟีลแบบเหมือนเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14 รักใสๆหัวใจสีดวงอยู่แบบ อาจจะเจอกันในวัยผู้ใหญ่แล้วแต่แบบอยู่ด้วยกันแล้วแบบมันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักอะไรเงี้ยแบบกระชากวัยกันไปเลยนะคะแล้วบางคนอาจจะตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเจอ หรือแรกที่เห็นรูปภาพด้วยซ้ำไปนะคะ คือเป็นพลังงานรวมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของทุกคน บางคนอยากจะมามีโมเมนต์โรแมนติกกับคุณ หรืออาจจะเคยมีร่วมกันมาก่อนแล้วก็ได้ บางคนอยากจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ อาจจะมีใครในนี้คุณหรือเขาก็ได้ค่ะ อาจจะเกิดวันจันทร์นะคะ วันอังคารเนาะ วันเสาร์นะคะ ลัคนาราศีนับทุกแบบนะคะ Aries เมษธาตุไฟนะคะ Taurus พฤษภนะคะธาตุดิน Leo สิงห์ธาตุไฟนะคะ Libra ตุลธาตุลมนะคะ นับทุกแบบนะ แล้วก็ Capricorn นะคะ มังกรธาตุดิน อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ Hug me please and cheer me up นี่ไงเขาอยากให้คุณกอดนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับเขาหน่อย ไม่รู้ช่วงนี้เหนื่อยอะไรมาหรือเปล่า ต้องการกำลังใจจากคุณ I want you ฉันต้องการเธอนะ แล้วเธอยังต้องการฉันไหม ฉันอยากรู้จังเลย Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. เขาบอกว่ามองหน้าเขาสินะคะ เขาไม่มีอะไรที่จะเสียอีกต่อไปแล้วที่จะเอ่ยคำพูดนี้กับคุณ อาจจะเป็นคำพูดแทนใจอะค่ะ สิ่งที่จะเสียไปถ้าไม่พูดคือเสียคุณไปนั่นเองนะคะ Hold me now, touch me now, I don't wanna live without you. กอดฉันสิ สัมผัสฉันสิ ฉันไม่อยากที่จะต้องอยู่โดยที่แบบ ห่างจากคุณ จากไปโดยที่ไม่มีเธออีกต่อไปแล้วอะค่ะ นะคะ I know we always connect. I can feel your vibes around me even we apart. เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงอารมณ์แบบตัวไกลใจใกล้ค่ะ รู้สึกถึงความผูกพันเชื่อมโยงกันอยู่เสมอนะคะ กลิ่นอายของคุณยังอยู่รายล้อมรอบตัวเขาเนาะ ถึงแม้จะไกลกัน บางคนไกลกันหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ แล้วก็ I don't care what other might say about us. I'm sure our days will come at the divine time. เขาบอกเขาไม่แคร์ใครอีกต่อไปแล้วนะ เขาเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่มันจะใช่ มันก็จะใช่นะคะ ก็เป็น random เนาะ เป็นพลังงานรวม ไม่รู้ว่านี่คือเรื่องราวของใครกันเอ่ยนะคะ หากอยากได้เป็นเรื่องราวของตัวเอง พลังงานของตัวเองกับคนที่คุณดีล ทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ